พี่เจมส์พี่ก้อยพี่แมนยังอยู่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เรื่องกินไม่ต้องพูดถึงครับอยู่แน่นอนฮะ
นั่งเลยค่ะ
เราจะพามากินอาหารใต้
แนะนำก่อนเลยน้องกุ๊กกิ๊บแนะนำเลยลูก
ร่อยอย่างแรง
ร่อยอย่างแรง
ร้านนี้เป็นร้านอาหารใต้ที่ชื่อว่ายุ้งข้าวหอมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยได้ไหมคะว่าเอ๊ะยังไง
เป็นใครยังไงบ้างค่ะ
อันนี้พี่เบียร์นะคะ
ค่ะพี่เบียร์
เป็นเจ้าของร้านข้าวหอมที่อยู่สมุยค่ะ
สมุยนะคะ
ต้นตำรับจริงๆอยู่ที่สมุย
ค่ะ
ครับผมสูตรบอกว่า 19 ปีมาแล้วด้วย
ค่ะ
โอ้โห
แล้วพี่ล่ะคะ
ผมบอลนะครับก็คือ
ไปกินเขาบ่อย
ไปเจรจากับพี่เบียร์มา 6 ปีแล้วก็มาเปิดยุ้งข้าวหอมที่กรุงเทพครับ
ครับ
ครับ
คือคล้ายๆว่าจีบว่าอย่างนั้น
ก็คือไป
อยากจะให้มาเปิดที่
ใช่ไปทานที่นู่นแล้วชอบครับแล้วก็เลย ไปมากรุงเทพสมุยกรุงเทพสมุยจนเจรจากับพี่เบียร์เป็นเวลา
ไปกล่อม
กว่าจะได้มาเปิด
พี่เบียร์วันนี้อะไรบ้างคะ
กล้องเริ่มแล้วเหรอครับ
นี่อันนี้หนูชอบ
พี่ก้องรวดเร็วมากเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ยำไข่ปลา
ค่ะ
นี่อร่อยอ่ะอุ้ยอันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้แกงปูผัดพริกปูผัดพริกขี้หนูครับ
อร่อย
ครับ
จริงเปล่า
ใช่ครับ
อร่อย
อะไรที่เป็นตัวเอกของที่ร้านบ้างคะ
ต้องเป็นหมูผัดกะปิค่ะ
หมูผัดกะปิ
ครับ
นี่
แนะนำให้บีบมะนาวบีบมะนาว
บีบมะนาวอุ้ยแต่แล้วคุณมันน่ากินมากเลยอยากให้กล้อง
อันนี้อะไรฮะ
อันนี้กุ้งผัดสตอครับ
และมีเมนูไหนอีกคะที่เป็นเมนูเด็ด
ก็เป็นใบเหลียงผัดไข่ครับ
นี่ใบเหลียงผัดไข่
คุณแม่ครับ
แต่อยากชิมใบเหลียงผัดไข่ด้วย
อะไรกินเลยกินเลย
นะคะอร่อยค่ะ
อันนี้นะคะผัดสตอกุ้งนะคะกะปินะคะของได้ต้องรสอันนี้
ใช่ครับ
ชิมสิคะพี่
บอกว่าร้านนี้มีจุดเด่นที่กะปิเขาอร่อยมาก
ร้อนกะปิเขาหอมใช่ไหม
ใช่เพราะว่าปกติแกงเนี่ยเขา import มาจากใต้เลยนะฮะ
แล้วถึงเลยสุดๆใช่ไหมครับ
พวกกะปิกับพวกเครื่องแกงเนี่ยเราเอาเข้ามาจากที่สมุยโดยตรงเลยครับ
อันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้อะไร
อันนี้แกงปูใบยี่หร่า
แกงปูใบยี่หร่า
แกงปูใบยี่หร่ากุ๊บเก๊บ
อันนี้
อร่อยมาก
คือถึงแม้ว่าเรากินที่กรุงเทพเนี่ยวัตถุดิบก็เหมือนกันเนื้อปูก็เป็นชิ้นเท่านิ้วโป้งแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะเอามาจากใต้
มาจากไหนอะคะ
ก็คือตั้งแต่คุณยายแล้วก็คุณแม่ค่ะ
สวยๆมาเลยทั้งถาดหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนอย่างเช่นหมูนี่ก็คือเดี๋ยวนี้จะมาปรับเป็นพวกหมูโครบูตะคือให้มันนิ่มขึ้น
ไฮโซ
จะได้นิ่มค่ะ
ก็พอเรามาทำที่กรุงเทพแล้วก็ค่อยๆเลือกวัตถุดิบที่ปรับเฉพาะวัตถุดิบนะครับแต่ตัวสูตรก็ยังเป็นดั้งเดิมจากสมุยอยู่ครับ
อันนี้ต้องสั่งเลย
นี่อันนี้แกงปูใบ
ยี่หร่า
ใบยี่หร่านะคะคุณผู้ชมหานี่
แต่นี้
เขาบอก
คือการันตีว่าทานที่นี่ยังไงก็เหมือนกับรสชาติที่กินที่สมุย
ครับเหมือนกันเลยครับ
คือจะส่งมาจากสมุยเลย
อืม
ดารากินเยอะเมื่อกี้คุณกิ๊ฟบอก
เขาบอกดารากินเยอะใช่ไหมคะใครบ้างคะใครเป็นลูกค้าประจ
ที่ก็จะมีคุณนานานะคะที่ว่าสั่งมาที่เวลามีปาร์ตี้ด้วยค่ะ
ค่ะำอุ้ยกะปิอร่อย
ก็มีคุณน็อตวรฤทธิ์
ก็พวกพี่มอสปฏิภาณแล้ว
ใช่ไหมคะ
พี่ตู่ภพธรครับ
เดี๋ยวต่อไปบ้านกุ๊บกิ๊บจะไปเป็นลูกค้าด้วย
ยินดีครับ
เจมส์ศักดิ์และภรรยา
ร้านอยู่ตรงไหนฮะร้านอยู่ตรงไหนฮะในกรุงเทพ
พี่แมนการินและภรรยา
ร้านอยู่ตรงจุฬาแอมปาร์คจุฬาครับซอย9ครับ
อ๋อแอมปาร์คจุฬาซอย9
ที่ติดกับสวนจุฬา100 ปีล่าสุดที่เพิ่งเปิดนะครับ
ร้านสวยด้วยนะ
ครับ
บรรยากาศดีจะตาย
ถ้าเราไม่ได้มีเวลาไปมีบริการ
ส่งถึงบ้านไหม
ครับก็ถ้าเราก็มีสำหรับคนที่ไม่สะดวกครับเราก็มีบริการ Delivery นะครับ
แต่ว่า มาถึงรายการตื่นมาคุยแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าไม่น่าจะมาเฉพาะเมนูที่น่าสนใจให้คุณผู้ชมได้ชิมได้เห็นแล้วก็น้ำลายไหล
โปรโมชั่น
มีโปรโมชั่นพิเศษอะไรไหมครับสำหรับคุณผู้ชมรายการตื่นมาคุย
ชอบ
ครับสำหรับ ลูกค้าของตื่นมาคุยเนี่ยเรามีให้เล่นเกมนะครับก็คือไปทายดูใน เพจ Facebook เราว่าร้านเราตั้งอยู่ที่ไหนครับเรามีให้ voucher 500 บาท 20 รางวัลครับ
500 บาท 20 รางวัลนะครับตอบได้ที่ Facebook ของร้านยุ้งข้าวหอมนะครับนี่
ถ้าสนใจนะคะสอบถามได้ที่แอดยุ้งข้าวหอมนะคะ slash นะคะหรือว่าเบอร์ 0634656565 นะคะ
อร่อยครับบอก
เลขสวยจังนะฮะ
โทษทีที่ไม่ทำงานเลย
20 รางวัลครับอันนี้คำตอบง่ายมากเลยเพราะเมื่อกี้บอกไปเรียบร้อยแล้วว่ายุ้งข้าวหอมสาขากรุงเทพอยู่ที่ไหนนะฮะ
สุดยอดเลยอะ
อร่อย
อร่อยอร่อยมากขอบคุณนะคะขอบคุณพี่เวียร์พี่บอลมากนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คุณแม่คะเรากินอาหารแล้ว
เดี๋ยวเราจะกลับมาไลฟ์กันต่อตรงโต๊ะนี้ก็ดี
เดี๋ยวเราจะมาต่อเราไปกินอะไรดีๆที่เสริมสร้างสุขภาพเราด้วย
อันนี้อร่อยมาก
เดี๋ยวไข่พะโล้
รสจัดจ้านมากฮะเมื่อกี้ผมนึกว่ารสจะไม่จัดจ้าน